ดราม่าแฟนคลับสาวเอื้อมมือจับ น้องธี ลูกชาย บีมกวี น้องตกใจสะบัดมือหนีในงานประกาศรางวัลชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นไม่ควรจับมือลูกคนอื่น จากกรณีที่บีมกวีพาภรรยาออยอติพรและลูกชายฝาแฝดน้องธีน้องพีได้เดินทางไปร่วมเดินงานพรมม่วง ในงานประกาศรางวัล Nine Entertain Award 2023 ที่มีเหล่าบรรดาดาราคนบันเทิงและเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดังไปร่วมงานอย่างคับคั่ง ซึ่งในงานนี้ทำเอาพรมม่วงแทบแตกเมื่อมีแฟนคลับมารอต้อนรับพี่ธีน้องพีกันจำนวนมาก ทว่าเหมือนจะมีดราม่าเล็กๆขึ้นมาเมื่อมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปจังหวะที่บีมกวีออยอติพรน้องธีน้องพีได้เดินพรมม่วงเข้ามาในงานและมีแฟนคลับเอื้อมมือข้ามเชือกมาจับน้องธีซึ่งทางด้านน้องธีก็เกิดอาการตกใจและได้สะบัดมือหนีทันที หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก อาทิ คนอื่นเขายังกรี๊ดกันหวีดน้องแบบห่างๆได้เลย อย่ายื่นมือมาจับน้องเลยน้องตกใจ ไม่ควรไปจับน้องเขานะคะ ยังเด็กนางยังแยกไม่ออกใครติดตามจะรู้เลยว่าเฮียเขารักสะอาดมากโกกนิดหน่อยก็เช็ดมืออีกอย่างไม่สมควรอยู่แล้ว น้องตกใจอยู่เอื้อมมือมาจับรักเอ็นดูเด็กไม่ควรทำแบบนี้นะครับ จริงๆเวลาเจอน้องไม่ควรไปจับน้องนะคะ น่าจะขออนุญาตพ่อๆกับหมามีก่อนน้องๆยังเด็กมากๆ ไม่ควรไปจับลูกคนอื่นค่ะ ลูกใครก็ไม่ควร ขนาดคนรอบข้างบางทีจับน้องๆยังสะบัดเลย นี่คนแปลกหน้ามาจับไม่แปลกที่น้องจะสะบัดมืออย่างเร็วและคงบวกกับน้องคงตกใจด้วย พี่ทีห่วงตัวไม่ไว้ใจใครนอกจากป้าเอาพี่ฟ้าหมามีส่วนพับพีไม่ค่อยห่วงตัวเท่าไหร่